คริสตจักรนาซารีน หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างนะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าพวกเขามีความเชื่อยังไง มีโครงสร้างแบบไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกทำความรู้จักกับคริสตจักรนี้ให้มากขึ้นกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าที่มาของชื่อคริสตจักรนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เพราะมันมาจากพระคัมภีร์โดยตรงเลยครับ แต่ที่พีคคือคำว่านาซารีนในตอนแรกเนี่ยมันเป็นคำที่ใช้ในเชิงลบนะครับ เป็นเหมือนคำกล่าวหาผู้ติดตามพระเยซู แต่พวกเขากลับเลือกที่จะนำชื่อนี้มาใช้เป็นชื่อคณะของตัวเองอย่างภาคภูมิใจครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกันใน 5 ประเด็นหลักๆ นะครับ เริ่มจากที่มาของชื่อ ไปดูความเชื่อพื้นฐาน แล้วก็เจาะลึกความเชื่อที่โดดเด่นของเขา จากนั้นก็ไปดูเรื่องการปฏิบัติจริง ๆ แล้วปิดท้ายด้วยการดูบทบาทของคริสตจักรนาซารีนในประเทศไทยเรานี่เองครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ชื่อนาซารีนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่ เราลองย้อนกลับไปดูในพระคัมภีร์กันสักหน่อยครับ คือคำว่านาซารีนเนี่ยนะครับมีรากศัพท์มาตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของศาสนาคริสต์เลย ซึ่งมันก็คือคำที่คนใช้เรียกกลุ่มผู้ติดตามพระเยซูในสมัยนั้น ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงคริสตจักรนี้เข้ากับคริสเตียนกลุ่มแรกสุดโดยตรงเลย อย่างที่บันทึกไว้ในหนังสือกิจการของอัครทูตครับ เอาละครับ พอเรารู้ที่มาของชื่อแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วคริสตจักรนาซารีนเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนของโลกคริสเตียน ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ สำหรับใครที่คุ้นเคยกับนิกายโปรเตสแตนต์นะครับ คริสตจักรนาซารีนจะจัดอยู่ในสายที่เรียกว่า Wesleyan Holiness หรือแปลง่ายๆก็คือเวสเลียนบริสุทธิ์ ซึ่งชื่อนี้เป็นการระบุสายความเชื่อทางเทววิทยาของพวกเขาได้ชัดเจนมากๆเลยครับ และแน่นอนครับในภาพใหญ่พวกเขาก็ยังมีความเชื่อพื้นฐานเหมือนกับโปรเตสแตนต์กลุ่มอื่นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยึดมั่นว่าพระคัมภีร์คือความจริงที่ไม่มีข้อผิดพลาด ความรอดที่ได้มาโดยความเชื่อ แล้วก็การให้ความสำคัญกับ 2 พิธีศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือบัพติศมาและพิธีมหาสนิทครับ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ เป็นหัวใจสำคัญและเป็นความเชื่อที่โดดเด่นมากๆของคริสตจักรนาซารีน เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากคณะอื่นๆครับ สิ่งนั้นก็คือแนวคิดที่เรียกว่าประสบการณ์การชำระให้บริสุทธิ์ครับ คือเขาเชื่อว่าหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วเนี่ย มันยังมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณอีกขั้นหนึ่งตามมาได้ เป็นเหมือนการชำระล้างเราจากอำนาจของบาปดั้งเดิม เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ พอมีความเชื่อเรื่องชีวิตที่บริสุทธิ์แบบนี้ มันก็เลยมีอีกความเชื่อหนึ่งตามมาครับ คือแนวคิดที่ว่าความรอดเนี่ยแม้จะได้รับมาเปล่าๆก็จริง แต่ก็สามารถสูญเสียไปได้เหมือนกันนะ ถ้าหากผู้เชื่อคนนั้นหันหลังกับความเชื่อ ซึ่งแนวคิดนี้จะค่อนข้างแตกต่างจากบางคณะที่เชื่อว่ารอดแล้วรอดเลยครับ แล้วความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์พวกนี้ ถูกนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในการนมัสการหรือการดำเนินงานของคริสตจักรจริง ๆ ยังไงบ้าง เราไปดูกันต่อเลยครับ จุดที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าจะมีหลักข้อเชื่อแกนกลางที่เหมือนกันนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ยกลับมีความยืดหยุ่นสูงมากเลยครับ ตัวอย่างเช่น รูปแบบการนมัสการ บางที่ก็อาจจะใช้ดนตรีร่วมสมัย มีกลอง มีกีตาร์ไฟฟ้า แต่บางที่ก็อาจจะยังคงใช้เพลงนมัสการแบบดั้งเดิมอยู่ หรือแม้แต่เรื่องบัพติศมา บางคริสตจักรก็ให้บัพติศมาทารกได้ แต่บางแห่งก็จะให้เฉพาะผู้ที่ประกาศความเชื่อแล้วเท่านั้นครับ แต่ในขณะที่มีความยืดหยุ่น พวกเขาก็มีจุดยืนที่ชัดเจนมากๆ ในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ เช่น การไม่ยอมรับเรื่องการพูดภาษาแปลก ๆ การสอนให้งดเว้นจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเปิดโอกาสให้ผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำในศาสนกิจได้ แล้วก็มีนิยามของการแต่งงานที่ชัดเจน ว่าเป็นเรื่องระหว่างชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนเท่านั้นครับ แล้วเรื่องโครงสร้างการปกครองล่ะครับ พวกเขาจะใช้ระบบที่เรียกว่าแบบผู้แทนครับ คือการตัดสินใจต่างๆ เนี่ยจะมาจากผู้นำที่ได้รับเลือกขึ้นมา อย่างเช่นศิษยาภิบาลอาวุโส แล้วก็คณะผู้ปกครองของคริสตจักรครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือถึงแม้พวกเขาจะยึดมั่นในหลักข้อเชื่อที่เป็นแก่นมากๆ แต่ก็เปิดกว้างให้มีความเห็นที่แตกต่างกันได้ในเรื่องที่ไม่ใช่ประเด็นหลักของความเชื่อครับ เช่น รายละเอียดปลีกย่อยเรื่องการทรงสร้างโลก หรือเรื่องราวเกี่ยวกับยุคสุดท้าย เรื่องพวกนี้สามารถมีความเห็นต่างกันได้ครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ แล้วในบริบทของประเทศไทยเราล่ะ คริสตจักรนาซารีนเข้ามามีบทบาทและดำเนินงานยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ สำหรับในบ้านเรานะครับ คริสตจักรนาซารีนมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า องค์การบริหารคริสตจักรนาซารีนในประเทศไทยครับ ซึ่งการมีชื่อแบบนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการจัดตั้งองค์กรที่เป็นรูปธรรม และได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในประเทศเราครับ คริสตจักรนาซารีนในไทยนะครับ ก็เป็นสมาชิกของสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยด้วย แล้วก็มีคริสตจักรท้องถิ่นกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพ เชียงใหม่ หรือแม้แต่ที่มหาสารคาม ก็มีคริสตจักรของพวกเขาตั้งอยู่ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคริสตจักรนาซารีนนะครับ เราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยว่า องค์กรความเชื่อระดับโลกแบบนี้ จะรักษาสมดุลระหว่างการยึดมั่นอัตลักษณ์หลักของตัวเอง ไปพร้อมๆ กับการเปิดกว้าง ยอมรับความหลากหลาย ทั้งในทางปฏิบัติ และความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้อย่างไร ซึ่งนี่ก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดสำหรับหลายๆ องค์กรในยุคปัจจุบันเลยนะครับ